อย่า
เพชร
กันยา
กัญญา
พากันเย็น
แอมเราอัดอยู่
เออแยกได้แล้ว เดี๋ยวระหว่างยูกาตะกับกิโมโน
แอม
ยูกาตะมันจะเป็นโบเล็กติ่งห้อยด้านหลัง
เย่เล่น
เพิ่งรู้เหรอ
แล้วก็
ซอมบี้กันเถอะ
เพิ่งรู้ไง กูไม่ได้ติ่งญี่ปุ่นนี่เฮีย
เกมนี้อีกแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ติดญี่ปุ่น
ผัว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไง
ผัว
อ๋อแสดงว่าซอมบี้นี่ผัวใช่ไหม
ผัว
อ๋อผัวมึงเหรอซอมบี้เนี่ยสวัสดีค่ะผัวบีมสวัสดีสวัสดีสวัสดี
อากาศ อ๋อไม่น่าเรามาถึงไล่ตบอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว
ว้าย
ภูมิบอล
ปอนมีพุง
วิ่งต่อไป ชนเลย
ไม่
ชนแม่ง
เบบี้ลาไปเลย
อะไร
แอมกูว่ามึงควรตั้งสติ
เดี๋ยวทำไม ต้องโดนคืออะไร คือต้องการอะไรจากสังคม หรืออะไรยังไง
เอออะไรอ่ะได้ปะ
เป็น mission
กด
ได้กดเลย
ฟรีเหรอพี่เต้ วู้ฮู้เอ๊ะ กาลาดาลาหนึ่งแล้วนะ
เราขำหน้าแอมตอนที่แอมกรีดมากเลยอะ
ตัวย่อ ตัวย่อนะแกสวดปมเท่ากับสวัสดีปีใหม่มีคนไปโพสต์สวดปมตอนประวันแดกปลาหมึก
นะหี
ชื่อนนทพรเขียนเป็นอย่างนี้
โอ้นะหีเนอะเฮ้ย
เดินตรงไป
กู
อันนี้
เลี้ยวซ้ายหยิบของ
มึ งงงอันนี้เปล่าแพรวๆอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย หืม ไม่
แสงมัน แสงสะท้อนจัง
กับหัวเป็นแพรวๆอันนี้แม่งโคตรล้ำอ่ะ
โอ้ <laughs> ลำเลิศ ชนแม่งชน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 
ประโยคที่ได้ยินแล้วไม่ข้ามมองบนไหนเพื่อนมึงสูดเปล่าเพื่อนมึง
No โอ้มองไม่เห็นเลย
เอือเปลี่ยนปืน
ชื่ออะไรอ่ะเพื่อนมึงน่ารักอ่ะขอเฟซขอเพื่อนมึง
ยิงเป็นใช่ไหม
อีผีกูนะ
พอเราถามปุ๊บว่ายิงเป็นไหมแอม
กูยิงแล้ว
มึงกูเคย
พูดแบบ แล้วก็แบบยิงออกไป
เจอ
ตอนที่แอมโดนแดก
เดี๋ยวนะ ทำไมเรายิงครั้งหนึ่งมันก็ต้องตายดิ
feel แบบ มึงคุยกับกูนะไอสัตว์แต่ขอเฟซก่อนเรา
คือแอมต้องแบบกะจังหวะดีๆเว้ย
อ้าวเหรอ สัตว์
โอ้ยเกลียด moment นั้นนะ มากอะ
เราทำอะไร
โอเค
คือแบบกูจะพิมพ์แบบ
กันดีเราเบื่อแล้วอยู่ใต้ชั้นเรามันน่าเบื่อ
โอเคไปเช็ดคลิปกันก่อนดีกว่าเนอะบ๊ายบายเจอกัน part หน้า
ขอเบอร์ด้วยเราเคยเจอ ตบไหมล่ะตบไหมล่ะสัตว์
เอิ่ม แล้วมาดูแอมกีกันต่อหน้าแล้วกัน
หลังจาก